โอ้ย เป็นอีหยังคือมานั่งนิ้วคิ้วขมวดอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ทุกข์แท้
กุ้ม สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เงินเดือนออกบ่ทันละเห็นฮอดเงินหมดล่ะ โอ้ย โตละโชคดี บ่ได้กู้หนี้กู้สิน ได้เงินมาเท่าใดก็ได้ใช้ทุกบาททุกสตางค์ บ่คือเอื้อย
ไผว่า ข้อยก็อยากกู้คือกัน แต่ว่าข้อยหากกู้บ่ผ่าน
กู้บ่ผ่าน
โอ้ย อันหน่วยใดดีเนาะ ก็จะเป็นตาแซ่บเนาะ หน่วยใดเนาะจังสิซุปแซ่บ
ไม่เห็นอย่างนี้นะเนี่ย
ออกมาเอาบักมี่ พ่อบ่อยากกินบ่ซุปนกมี่
ขอเขาแล้วบ่นี่
บ่ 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 บ่ทันละขอ บ่ทันละขอ
ผมขอเขาจังได๋ เขาก็ให้ตัดมา
ขอเฮ็ดหยัง ขอเขาเจ้ามาสิให้
บ่
จ้า
กินกันบ่ นี่ นี่ เอาไว้พอดีนี่ซุป
พ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวออถ่ายรูปอันลงคลิปจะข้าวก่อน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวออถ่ายคลิปครับหนึ่ง จังกิน จังกิน เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยว เดี๋ยว ยังถ่ายบ่ทันละแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยว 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 ออถ่ายบ่ทันละแล้ว เดี๋ยวพ่อ เดี๋ยว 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 ยังถ่ายบ่ทันละแล้วอยู่ ยังวะ
ว้าย ปานใดสิได้กินอย่างนี้ โอ้ กูกินหัวลง